หนองช้างใหญ่
ค่ะ ท่านสวัสดิ์คำศรีนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่ส่งท่านเทพพิทักษ์วงละครค่ะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างใหญ่
และก็คุณอรไทยวงละครครับนั่นก็คือภรรยาของท่านเองฮะ
ค่ะ
ให้กำลังใจเชียร์ได้เลยครับ ให้กำลังใจเชียร์ได้เลยนะฮะ สำหรับคู่ต่อไปนะครับที่จะขึ้นต่อก็คือจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ฮะ
ค่ะท่าน
องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่นะครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ท่านกฤษดานาศกและก็นางสาวพิชยพิชยธิดาจินดากุลนะครับนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ครับ
สนับสนุนการเข้าประกวดโดยท่านกฤษดายิ่งยืนค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ค่ะ อ่าระหว่างนี้รอก่อนนะคะเพราะว่าน้องมาดอกไม้นะคะ อ่าดอกไม้จะได้มอบแค่ครั้งเดียวนะคะดังนั้นดอกไม้จะไม่ทันในการที่จะ
ครับ
เวียนเข้าไปเพื่อจะขายอีกรอบนะคะจำหน่ายอีกรอบนะคะ เราจะนับคะแนนเลยนะคะเมื่อได้ช่อดอกไม้
แต่มันจนใจแบบนี้สิคุณครูอุบลจริงๆแล้วอยากจะเราอยากจะให้ดอกไม้หลายรอบอ่ะแต่แต่ปรากฏว่าดอกไม้ขาดสต็อก
ค่ะ ขาดสต็อกจริงๆค่ะเรื่องคนจับจอง
เอาเงินได้ไหมฮะเอาเงินได้ไหม
เอาเงินได้ไหมคะฝ่ายจัดเอาเงินได้ไหมคะเอาเงินนับเป็นคะแนนได้
ได้ครับ ดอกไม้ช่อละกี่บาทครับ
ดอกไม้ช่อละเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท
และฮะ
อ่านั้นก็จะเป็นเงินห้าสิบบาทนะเป็น
ขอขออนุญาตเพราะว่าดอกไม้ไม่เพียงพอเมื่อดอกไม้ไม่เพียงพอท่านอภิชัยครับขออนุญาตเรียนเชิญที่นี่ด้วยฮะ
ค่ะ เรียนเชิญก่อนค่ะ
เพราะว่าดอกไม้ไม่เพียงพอในการจำหน่ายจริงๆดังนั้นขอเป็นเงินสดแทนได้ไหมฮะ ช่อหนึ่งเราจำหน่ายเท่าไหร่ยี่สิบบาทใช่ไหมดอกหนึ่ง ดอกละสิบบาทนะครับดังนั้นแสดงว่าสองดอกก็ยี่สิบบาทให้เงินยี่สิบบาทเท่ากับสองคะแนนนะฮะใช่ไหมครับ
เงินก็ไปหย่อนลงตะกร้านะคะ ใช่ไหมคะเงินต้องไปหย่อนลงตะกร้านะเป็นคะแนนนะคะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับเราแก้ไขปัญหาแบบนี้เลยฮะ
ค่ะ
โอ้ยังให้กำลังใจกันเยอะเลย
ค่ะค่ะ
เอา
อ่า จะจะจะนานไปไหมคะ
ฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ
เราไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
คุณบานเฮ้าคอยเล่นคอยกินคอยเส้นไปคุณครูอุบล
ค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้เวทีคอนเสิร์ตมีไหมไทยหัวใจศิลป์นะคะอ่าท่านเสร็จจากเวทีกลาง
ครับ จอมหยุด จอมหยุดเด้
จอมยุทธมานะคะจอมยุทธมาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณจริงๆ ครับ อยากให้กำลังใจอยากเชียร์คู่ต่อไปเป็นคู่ที่สองเลยนะฮะ
ค่ะคู่ที่สองค่ะ
ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ใหญ่ครับคุณคร
ค่ะ ไผ่ใหญ่ค่ะ
ู
ค่ะท่านกฤษดานา